ที่ดินแปลงอำเภอปักธงชัย มีเนื้อที่รวม หนึ่งร้อยเจ็ด ไร่ สามงาน เก้าสิบสี่ ตารางวา โดยแบ่งที่ออกเป็นสองแปลงคือ แปลงที่หนึ่ง ติดถนนใหญ่กบินทร์บุรี ปักธงชัย แปลงที่สอง อยู่ลึกเข้าไปด้านใน ห่างจากถนนกบินทร์บุรี ปักธงชัย ประมาณ สี่ร้อย เมตร แปลงที่ดินอยู่ห่างจากตัวเมืองนครราชสีมาประมาณ สามสิบเก้า กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาที ถ้าเดินทางจากอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี วิ่งบนถนนราชดำเนิน เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนราชสีมาโชคชัย วิ่งต่อไปตามถนนมิตรภาพ แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสืบสิริ ตัดเข้าถนนราชสีมาปักธงชัย ต่อด้วยถนนกบินทร์บุรีปักธงชัย อีกประมาณ แปด กิโลเมตรก็จะถึงแปลงที่ดิน รวมระยะทางประมาณ สี่สิบสอง กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบสาม นาที ที่ดินแปลงที่หนึ่ง ด้านหน้าอยู่ติดกับถนนกบินทร์บุรีปักธงชัย ทางไปอำเภอวังน้ำเขียว ห่างจากปั๊มน้ำมันปตท.ประมาณ แปดร้อย เมตร พื้นที่โดยรอบที่ดินส่วนใหญ่เป็นไร่และนาข้าว ที่ดินแปลงที่สองจะอยู่ลึกเข้าไปด้านใน ต้องเดินทางจากที่ดินแปลงแรก โดยใช้ถนนกบินทร์บุรีปักธงชัย ผ่านปั๊ม แอล พี จี จนมาถึงถนนแยกเข้าที่ดินด้านซ้าย เป็นระยะทางประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าไปตามถนนอีก สี่ร้อย เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายอีกครั้งเข้าไปตามถนนลูกรังประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะถึงแปลงที่ดิน บนพื้นที่ของแปลงด้านใน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไร่และนาข้าว เหมือนที่ดินแปลงติดถนนใหญ่ แต่บางส่วนของที่ดินยังคงเป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ การพัฒนาที่ดินจะเริ่มจากการปลูกต้นไม้ตามแนวเขตที่ดินทั่วทั้งสองแปลงดังนี้ หนึ่ง ต้นไม้ที่จะปลูกในแปลงติดถนนใหญ่ ต้นยางนา ปลูกระยะห่าง สิบห้า เมตร ปลูกห่างจากแนวเขตที่ดิน แปด เมตร ใช้ต้นยางนาจำนวน หนึ่งร้อยสอง ต้น ต้นคูณ ปลูกห่างจากต้นยางนา หก เมตร ระยะห่างระหว่างต้น สิบห้า เมตร ปลูกสลับฟันปลากับต้นยางนา ใช้ต้นคูณจำนวน หนึ่งร้อยสอง ต้น สอง ต้นไม้ที่จะปลูกในแปลงด้านใน ต้นยางนา ปลูกระยะห่าง สิบห้า เมตร ปลูกห่างจากแนวเขตที่ดิน แปด เมตร ใช้ต้นยางนาจำนวน เก้าสิบแปด ต้น ต้นคูณ ปลูกห่างต้นยางนา หก เมตร ระยะห่างระหว่างต้น สิบห้า เมตร ปลูกสลับฟันปลากับต้นยางนา ใช้ต้นคูณจำนวน เก้าสิบแปด ต้น แนวการปลูกต้นไม้ของแปลงติดถนนใหญ่ มุมมองจากแปลงด้านใน แนวการปลูกต้นไม้ของแปลงด้านใน มุมมองจากแปลงติดถนนใหญ่ พื้นที่ของแปลงด้านในในส่วนที่เป็นไร่ จากลักษณะทางภูมิประเทศที่เป็นพื้นที่กว้าง การปลูกต้นไม้รอบเขตที่ดินจำนวนหลายร้อยต้น จะทำให้ธรรมชาติกลับมาอุดมสมบูรณ์ และฟื้นฟูระบบนิเวศให้ดียิ่งขึ้น ทั้งยังช่วยให้อากาศปลอดโปร่ง และในอนาคตจะเป็นอีกหนึ่งในสถานที่ที่น่ามาสัมผัส